นะครับเสียงการัน สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมอาโคยน้อยครับเพื่อนเพื่อนครับน้องดีมครับน้องดีมเนื่องจากว่าเราเนี่ยมีท่ออยู่3ใบนะครับเพื่อนๆก็ใครอยากได้ท่อใบไหนก็นี่เลยครับเพื่อนเกมบางกำแต่ผมบอกเลยโลโก้มีคุณค่าครับท่ออาจจะเหมือนกันแต่เนื่องจากว่าโลโก้ที่ดีกว่าหรือโลโก้ที่นิยมกว่าอาจจะมีราคาที่แพงกว่านะครับเพื่อนใครใบเนี้ยอยู่ที่ 5,000 กว่านะครับเพื่อนๆใครอยากได้ก็ตามนั้นแหละอันนี้คำว่า 5,000 กว่าคือปลายเป็นเลนนะครับคอเป็นไทเทส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นท่อเนยเลสซิ่งหรือว่าเนยเมียเกมนั่นเองนะครับเพื่อนๆสองท่อเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะครับสั่งท่อของเนยดีกว่าเนื่องจากว่าเกมเป็นผัวของเนยเนยเป็นเมียของเกมนั่นเองครับเพื่อนๆและราคาก็เบากว่าประมาณสัก500ได้ครับเพื่อนเฉพาะโลโก้นะเบากว่า500ครับเพื่อนๆและใบนี้กำลังมาเลยครับเพื่อนๆใบนี้ก็จะเป็น แบบงานดิบนะครับเพื่อนๆงานดิบเนี่ยสนิมมันจะขึ้นง่ายครับนี่สนิมขึ้นง่ายยังไงดู นี่ครับเพื่อนๆสนิมมันก็จะขึ้นนะ นี่ครับเพื่อนๆสนิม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 นะแต่อันนี้เนี่ยเขาก็เคลือบมานะครับผมไม่รู้เลยว่าเขาเคลือบเกี่ยวกับเขาเคลือบท่อเนี่ยเขาเคลือบอะไรก็คือเคลือบเหล็กนั่นเองนะผมไม่รู้ว่าเขาเคลือบอะไรนะแต่ว่า มันก็เป็นรอยสนิมอยู่นะครับส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นท่อสีดำนะครับเพื่อนๆผมมีทั้งแบบ3อย่างเลยนะก็คืออันนี้จะเป็นปลายเลดคอไทเทปลายเลดคอไทเทแนะนำว่าเป็นปลายเลดเอ้ยคอเลดปลายเลดดีกว่านะครับก็คือจะเป็นอันนี้มั้งอันนี้จะเป็นเลดหรือเปล่า
เลด
คือ น่าจะเอาคอเนี้ยดีกว่าแล้วก็ปลายก็ได้สีเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆไปรับชมคลิปกันต่อวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำครับเพื่อนๆนั่นก็คือเว็บ SJK911 ใครสายเกมใครคอเกมตัวจริงเนี่ยห้ามพลาดเลยครับเพื่อนๆเพราะเกมเว็บนี้เนี่ยมีเพื่อนๆเลือกเยอะมากกว่าพันเกมและที่สำคัญเขามีบริการฝากถอนผ่าน TrueMoney Wallet ด้วยสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับและเพื่อนๆเล่นบาคาสล็อตเกมไหนไม่เป็นแบบจะกดอะไรไม่เป็นก็สามารถสอบถามแอดมินได้เลยว่าพี่ครับบาร์กดตรงไหนสล็อตเลือกตรงไหนนะครับสามารถเลือกได้ตลอดและที่สำคัญเนี่ยถ้าบอกว่ามาจากช่องโคยน้อยเนี่ยรับโบนัสเพิ่ม 20% ทุกคนหรือว่าเก็บหน้าจอนี้ไปนะครับเพื่อนๆที่สำคัญคือมีบริการฝากถอนผ่าน TrueMoney Wallet ด้วยสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารสะดวกสบายมากๆครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับก็ add ไปได้เลยครับผมที่ SJK911 อย่าลืมเติม S นำหน้านะครับจะโอเคนะนี่ ไปเพื่อนๆครับวันนี้ผมคิดเอาแล้ววันนี้เราจะมาฟังเสียงขนาดของท่อที่ว่ามันมีทั้ง3ใบนะว่าท่อเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ผมบอกเลยว่า อันนี้เนี่ยคือผมเอาส่งไปเชื่อมดามรอบใหม่แล้วใช่ไหมเพราะรอบก่อนนะมันขาดตรงนี้มั้งแล้วก็เขาไปดามรอบใหม่มาแล้วแต่ตอนนี้คือมันบุบครับเพื่อนๆมันบุบเราก็ไม่สามารถเอาได้เดี๋ยวเราจะเป็นปลายสั้นนะครับปลายสั้นก็คือตรงนี้นะแต่คอเนี่ยน่าจะใส่เป็นคอนี้นะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปฟังกันว่าท่อใบไหนเนี่ยเสียงจะเล้าใจแค่ไหนและ เสียงใบไหนอะคือมันแบบดังเพราะที่สุดนะครับฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยนะว่าเป็นท่อใบไหนนะครับไป
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me.
โอเคครับเพื่อนๆและใบนี้ก็คือใบแรกเลยนะครับเรามาฟังท่อดอมกันก่อนนะครับใครอยากได้ท่อดอมก็ติดต่อไปได้เลยสามารถสั่งผลิตได้นะครับสเปคไหนสามารถสั่งได้ตลอดครับเพื่อนๆกับดอม ท่อซิ่งนั่นเองครับเพื่อนๆเฟซตรงรุ่นเลยนะเฟซผู้ติดตาม10,000 กว่าเลยครับก็คือตรงนี้เลยนี่นะครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันคือใจจริงอ่ะผมอ่ะอยากสตาร์ทตรงอื่นนะเพราะตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในห้องครับเพื่อนๆพอเสียงมันก้องนะครับมันก็จะแบบ เหี้ยสร้างความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราจะเอียงออกนิดนึงแล้วกันมาฟังเสียงครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอเอียงออกก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราฟังจากกลางห้องทางนี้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  โอเคครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นเดินเบานะเดินเบา แป๊บนึงครับเพื่อนๆรถมันยังสะดุดอยู่ อ้าวเสียงท่อดอมนะครับปลายยาวก็จะเป็นประมาณนี้แต่ปลายยาวก็จริงครับเพื่อนๆแต่มันมีไส้ในอยู่ด้วยนะนี่มันมีไส้ข้างในอยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆคือมองจากในกล้องเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นนะแต่มันมีไส้ในอยู่ด้วยครับเพื่อนๆก็คือท่อดอมประมาณนี้ครับใครอยากได้เสียงเล้าๆแบบไหนก็เดี๋ยวผมจะขึ้นพวกนี้นะครับต้นคลิปไปดูว่าเสียงแต่ละเสียงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนท่อเป็น ปลายนี้เลยเมื่อกี้เป็นปลายยาวสุดก็ต้องเอาปลายกลางๆก่อนนะครับเพื่อนๆจริงๆก็สั้นกลางยาวแต่ไหนๆเราเริ่มยาวแล้วเราก็เอากลางก่อนครับไปครับเพื่อนๆเปลี่ยนหรือไม่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเฉพาะท่อนปลายนี้มันก็จะได้เหมือนกันเลยนะ
ได้ แต่ว่ามันจะใส่ลูกนี้ได้หรือเปล่า
น่าจะได้ น่าจะได้ครับเพื่อนแต่อันนี้คือคอเขาทำมาฟิตมากๆครับเพื่อนๆต่อให้เขาทำมาแบบพอดีแต่มันยัดไอ้ช่วงนี้เข้าไปครับเพื่อนๆนี่ยัดช่วงนี้คือยัดได้แค่ประมาณนี้เองยัดได้แค่นิดเดียวแต่มันก็แน่นเลยครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนปลายกันดูนะครับเพื่อนๆว่าปลายไปไหนเสียงจะเร้าใจกว่ากันนะครับไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เปลี่ยนท่อนก่อนนะครับก็คือเมื่อกี้เนี่ยท่อนหลังที่ผมบอกนะครับมันแข็งมากครับเพื่อนๆพอดึงมาก็คือมันหลุดเฉพาะ คอ2คอ3มาเลยนะเดี๋ยวเราก็จะใส่เป็นท่อเนยดูก่อนนะครับท่อเนยเนี่ยจะยาวประมาณกลางๆนะครับเพื่อนๆแต่อันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นปลายสั้นนั่นแหละหมายถึงมันมีช่วงสั้นแค่นี้อยู่ด้วยแล้วก็มันเป็นปลายยาวครอบมาอีกทีนะครับประมาณนั้นมาเดี๋ยวเราก็จะใส่แบบนี้กันน็อตเมื่อกี้ไป test แล้วครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆรับชมคลิปที่แล้วแล้วนู่นนะครับไม่รู้ว่าลงก่อนนั้นเราก็ test ท่อนี้ให้ดูแล้วนะครับเพื่อนๆท่อดอมท่อซิ่งให้ดูแล้วนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนใส่ท่อนี้กันก่อนครับ Ready go โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงท่อเนยแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนทั้งคอ2ทั้งคอ3นะครับเพราะว่าคอแรกมันใช้ได้หมดนะครับเพื่อนๆนี่ท่อเนยก็ยาวกว่า มันก็สั้นกว่าเยอะนะอันนี้คือยังร้อนๆอยู่เลยนะนี่ผมดูนะอันนี้เนี่ยมันน่าจะมีไส้ในครับเพื่อนๆเพราะว่าอันนี้เนี่ยคือมันครอบได้เลยครับนี่เห็นปะครอบได้เลยครับเพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะน่าจะมีไส้เล็กเหมือนกันแต่ก็ตรงตามสเปค53นะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงท่อคันนี้กันว่าเสียงเนี่ยจะดังลั่นกว่าท่อยาวหรือเปล่าหรือว่าท่อขนาดกลางดีกว่าอะไรเงี้ยฝากเพื่อนคอมเมนต์มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับเพื่อนๆเพราะว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างจะดัง มาเรามาเสียง อันนี้ก็คือ เดินเบานะครับเพื่อนๆนี่ เดินเบาแต่ดีกว่าเมื่อกี้ดีกว่านะครับเสียงจะเราใจ อันนี้นะครับเดินเบาเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่ครับแต่เมื่อไหร่ที่เราขับแบบเราเติมเนี่ยเสียงจะแสบหูมากครับเพื่อนๆเสียงจะเล้าใจอยู่แล้วครับแสบแบบจะพูดยังไงดีวะตอนที่เราเดินเบาอะเราสามารถขับแบบถ้าเราขับ20-40อะยังไงก็เงียบครับเพื่อนๆแต่เมื่อไหร่ที่เราบิดแบบปื้อเสียงก็จะมาตามท่อเลยครับปัง แน่นอนครับเพื่อนๆใบนี้นะก็ใบนี้จะตกอยู่ที่ 1,750 รวมส่งนะครับใครอยากได้ก็สกิดไปได้นะครับที่เฟซเนยท่อไอเสียนะครับเนย ท่อไอเสียอะไรมั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับหรือว่าไอเสียเจเนยนี่แหละคือผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อนตรงนี้เลยทั้งสองช่องทางนะครับก็ติดต่อไปได้ส่วนใบสุดท้ายครับเพื่อนๆ เป็นใบสั้นของพี่เกมบางกำครับนี่ เนยเมียเกม ผัวเนยนั่นแหละแต่เราจะไม่ใส่คอใบนี้คอใบนี้บุบครับคอบุบเนี่ยมีปัญหาตรงที่ว่ารถจะสะดุดนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนใบนี้กันต่อครับสวัสดีครับโอเคครับเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่ใบต่อไปนะครับก็คือใบของพี่เกมบางกำเป็นปลายที่สั้นที่สุดและก็เป็นปลายเลสนะครับปลายเลสเนี่ยค่อนข้างจะระบายความร้อนได้ดีพอสมควรนะครับคือแบบคำว่าระบายความร้อนได้ดีก็คือเราจอดแบบสัก5 นาทีอย่างเงี้ยท่อใบไหนจะร้อนหายร้อนเร็วกว่าแค่นั้นเองครับเพื่อนๆใบนี้น่าจะเร็วกว่าอันนี้มั้งแต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดมีสีคุมจะดีกว่าหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเราทำสีดำอ่ะมันจะสวยแน่นอนครับเพื่อนๆแต่นี่ผมทำเป็นสีเรืองแสงรอบก่อนนู้ถ้าทำสีเรืองแสงไป3ก็น่าจะดีครับไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อเกมบางกำกันครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ใส่แล้วมาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเพื่อนๆคิดว่าเสียงคันไหนแสบที่สุดจากที่ผมฟังมานะปลายยาวมันก็แสบครับแต่ผมไม่ได้ฟังที่แบบว่าอยู่ข้างหลังไงถ้าเกิดว่าฟังข้างหลังก็คือฟังในกล้องถ้าเกิดว่าลำโพงกล้องไม่แตกก็คือจะได้ยินนะครับเพื่อนเพราะว่าเวลาเราสตาร์ทฟังเสียงท่อแบบนี้เสียงกล้องครับมันจะดับ มันดังเกิน limit ของมันนั่นเองนะมันจะดับนะครับเพื่อนๆโอเคมาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงปลายสั้นกันครับ ปลายสั้นเสียงเดินเบาค่อนข้างที่จะ นิ่งกว่าหรือว่า ดังสม่ำเสมอกว่านะปลายสั้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาฟังเดิน เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆจากที่เพื่อนๆฟังเสียงท่อยาวสุดก็คือท่อดอมท่อขนาดกลางนะครับก็คือท่อเนยแล้วก็จะเป็นท่อปลายสั้นที่สุดน่าจะดึงออกมาได้เลยนี่ครับเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าใบไหนดังเร้าใจกว่าครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาได้เลยส่วนตัวผมยังไม่ได้ลอง feel ขับคันนี้ไกลๆนะครับเพื่อนๆแต่ feel การขับ ท่อเนยเนี่ยค่อนข้างที่จะเร้าใจกว่าครับขนาดกลางเนี่ยเร้าใจกว่าแต่ ใบสั้นเนี่ยรอบในสนามก็จะดีกว่าครับเพื่อนๆไม่รู้นะผมบอกเลยผมไม่รู้เลยว่าสั้นยาวเนี่ยมันมีผลยังไงก็เพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อย ผมเนี่ยไม่มีความรู้เลยครับเพื่อนๆเรื่องนี้นะแต่ส่วนตัวผมคิดว่า ถ้าให้ผมใส่แล้วผมใส่ได้ทุกใบครับเพื่อนๆแต่คอท่อเนี่ยผมรู้แล้ว ถ้าเกิดคอท่อเราบุบรถเราจะไม่วิ่งนะครับหรือวิ่งมันก็วิ่งไม่สุดแนะนำเลยครับเพื่อนๆใครที่คอท่อบุบหรือ แต่คอท่อถลอกแบบนี้ก็ยังถือว่าเต็มๆอยู่นะนี่อันนี้ก็คือขูดแล้วนะครับคอท่อถลอกแต่อันนี้เนี่ยผมลุยแบบว่าใส่แต่ท่อใบนี้นะครับเพื่อนๆขับขับขับจนแบบมัน ไปเลยครับไปเกิดเลยอ่ะอันนี้ก็ถือว่าบุบไม่เยอะก็ยังใช้งานได้อยู่ส่วนใบใหม่ก็เสียงก็จะแบบออกเต็มสูบเลยครับเพื่อนๆเสียงเร้าใจนะครับผมบอกเลยใครอยากได้ท่อนะครับดอมท่อซิ่งเฟสตรงรุ่นเลยนะครับดอมท่อซิ่งอยู่ที่สตาร์ทอยู่ที่ 1,550 ถึง 1,750 นะครับเพื่อนๆเป็นซองเชงนะและท่อเนยก็อยู่ที่ 1,750 นะครับเพื่อนๆหรือมีถูกกว่านี้อีกไม่แน่ใจถ้าเกิดเพื่อนๆเก็บไปนะหรือว่าทักมาจองที่ผมก็ได้แต่ผมแนะนำเลยว่าไปจองเองครับผมขี้เกียจเดี๋ยวแบบอยากได้3วันได้อย่างเงี้ยเขาทำอยู่1อาทิตย์ผมก็ขี้เกียจพูดว่าเดี๋ยวผมไปเล่นงานเขาเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นท่อพี่เกมบางกำนะครับที่เราใส่มานานใบนี้ครับเพื่อนๆเป็นงานไดที่แบบว่าสีเนี่ยค่อนข้างจะคงทนมากๆนะครับและผมบอกเลยว่าท่อใบนี้ผมขับใช้งาน ประมาณวิ่งทริปนะ เกิน 10,000 กิโลครับสีก็ยังสวยงามเหมือนเดิมปกติแต่ถ้าเกิดเราสั่งท่อสีดำอันนี้ผมพูดเลยท่อเลสค่อนข้างจะแพงหน่อยแต่สีมันไม่ซีดไม่ตกไม่อะไรเลยครับมันจะขาวอย่างนั้นแหละแต่อันนี้คือเป็นท่อที่ว่ามาสีดำตอนแรกมันก็ถลอกไหม้หมดแล้วครับเพื่อนๆก็เลยทำสีใหม่แต่อันนี้ก็ ทำสีไม่ค่อยดี ส่วนอันนี้จะเป็นงานดิบ งานดิบเนี่ยก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าสนิมมันขึ้นแต่งานแบบทำสีก็มี แต่ได้ผมแนะนำจบๆเลยนะครับเพื่อนๆแพงหน่อย ผมว่าเลททั้งใบน่าจะมี 3,000 ครับแต่เลททั้งใบน่าจะมี 3,000 แต่ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับเพื่อนๆ ผมว่าอันนี้เนี่ยน่าจะไม่ใช่คอดิบนะถ้าจะไม่ผิด หรือก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนงานมันไม่รู้ต่างกันยังไงนะแต่ส่วนตัวคิดว่า เพิ่มตังอีกสัก 1,500 ได้เลยทั้งใบน่าจะจบกว่าครับเพื่อนๆไม่เขาเรียกว่า ไม่ขึ้นสนิมสีไม่แตกแน่นอนครับเพื่อนๆนี่สวยครับ ใบนี้ค่อนข้างจะสวยที่สุดแล้ว แล้วก็อยู่สภาพนานที่สุดใบนี้ค่อนข้างที่จะมีราคาครับเพื่อนๆก็ฝากไว้ติดตามด้วยเพื่อนๆชอบเสียงคันไหนมากที่สุดเสียงท่อไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็เรามาเทสเสียงให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆฝากติดตามไว้ด้วยนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลยครับเพื่อนๆอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ